ข้อหนึ่งลูกเสือมีเกียรติเชื่อถือได้
ข้อหนึ่งลูกเสือมีเกียรติเชื่อถือได้
ข้อสองลูกเกียรติเอ้ยลูกเสือมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ลูกเสือมีความรัก
มีความรักอะไรก่อน เฮ้ยทุกคนคุณครูเหมือนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอ่ะเหมือนเสียงเด็กเลยอ่ะเธอ
จริงเหรอคะครู
ใช่เสียงมันแบบเหมือนเด็กจริงๆนะเธอเธอไม่ได้ยินจริงๆหรอฉันได้ยินคนเดียวไปหรอโอ้ตายเกิดอะไรขึ้น
งั้นเราไปดูกันเลยไหมคะครู
เออมันจะดีเหรอคะมันน่ากลัวนะเราจะไปดูกันแบบนี้เลยเหรอ
งั้นพวกเราต้องไปดูให้ได้ว่ามันคือเสียงของใครครู
งั้นเราไปดูกันค่ะทุกคน
ได้เลยค่ะ ไหนคะครู
ไหนอะต้นทางของเสียง มันมีอยู่